สวัสดีจ้า นี่คือช่องแม่ติ๋มบ้านสวนเนาะค่ะเนาะมื้อนี้แม่ติ๋มสิมาหยอดน้ำกรดกันแล้วค่ะ ฝนตกไหลค่ะพี่น้องฝนตกไหลจ้ามื้อนี้ ตกไก่กรีดยางถิ่มไว้ เราก็สิมาหยอดน้ำกรดทีหลังมาเบิ่งดูมันมียางบ่เนาะ มันมียางบ่เนาะเดี๋ยวเพิ่นกำลังใส่น้ำกรดนะคะ กำลังกวนกวนกวนเผาบ้านกำลังใส่น้ำกรดนะคะ นี่แหละค่ะเกษตรนะคะ ชีวิตชาวสวนยางกับจังซี่ล่ะจ้าเพื่อนๆจ้า พี่น้อง เบิ่งดูมันมีบ่ เก็บเล็กผสมน้อยเนาะค่ะเนาะ
ตัวนี้ก็บ่ออก
ใส่น้ำกรดยางนะคะหยอดน้ำกรดยางเนาะจ้ะเนาะ แถวนี้ก็มีตั้งแต่สวนยางเนาะค่ะหลายเจ้าค่ะเลี้ยงกันแม่นเมิดค่ะพี่น้องเพื่อนๆจ้ะ ธุรกิจทำงานสวนยาง ช่องแม่ติ๋มบ้านสวนมันสิพามาเบิ่งหยอดน้ำกรดยางจ้าฝนกะไลค่ะ ฝนกะไลเวิร์ดขึ้นค่ะ ยางออก
ตัวนี้เก่ง
ยางเข้มข้นขนาดเลยค่ะ ต้นเก่งกับจังซี่เลยจ้ะ ยางเข้มข้นเนื้อดีขาวค่ะขาว แม่ติ๋มบ้านสวนก็ทำสวนยางนี่แหละจ้า มื้อนี้ก็สิทุลักทุเลแหน่จักหน้อยเพราะว่าฝนไล่ค่ะฝนไล่ สู้ๆนะคะสู้ๆ มื้อนี้ก็ มาหยอดน้ำกรดนะคะตอนกลางวัน ชมบรรยากาศการหยอดน้ำกรดนะคะเนาะหยอดกรดนะคะหยอดกรดสวนยางนะคะเพื่อนๆทุกคนบางคนอาจสิบ่ฮู้จักนะคะการเฮ็ดยาง การเฮ็ดจังใดแบบใดนี่ค่ะหลังจากที่เฮากรีดเรียบร้อยเฮาก็ปล่อยให้เขาย่อยเนาะค่ะเนาะ ปล่อยเขาย่อยก่อน กะว่ามันย่อยเสร็จแล้วเฮาก็มา เฮ็ดต่อเนาะค่ะหยอดน้ำกรด เพื่อว่าให้ยางแข็ง กรดก็คือหยอดให้แข็งมันจะแข็งทันทีเลยนี่ค่ะยาง เพราะว่าเฮาเฮ็ดยางก้อนถ้วยนี่จ้ะเนาะทำยางก้อนถ้วยขายยางก้อน ชมบรรยากาศสวนยางค่ะเพื่อนๆจ้า บรรยากาศดีคักค่ะตอนนี้ ยามมื้อแลงคายแลงนะคะมาหยอดน้ำกรดยามมื้อแลง หยอดยามคืนบ่ได้ดอกค่ะเพราะว่าฝนก็ไล่โพด ก็เลยได้เสียเวลามาหยอด เวลาส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดจั่งซี้ล่ะค่ะวิถีชาวสวนยางเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นพืชเศรษฐกิจที่ดี อ่าอีกระดับหนึ่งอยู่ค่ะเพราะว่าตอนนี้ราคายางก็รู้สึกว่าจะดีขึ้นเนาะค่ะเนาะ ราคายางก็ถือว่าโอเคอยู่จ้ะค่ะ ถึงจะเหนื่อยแต่เราก็ภูมิใจนะคะในการทำงานของเราเองเนาะค่ะเนาะ การได้มา เงินแต่ละบาทมันก็ได้ยากอยู่ค่ะส่วนสิได้มันก็เหนื่อยหลายค่ะอยู่ ยางก็กำลังออกดีนะจ๊ะยางกำลังออกดี หยอดน้ำกรดกันค่ะเพื่อนๆจ้า บรรยากาศ เย็นสบายร่มรื่นดีค่ะค่ะในสวนยางร่มรื่นดีดีค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ชมสวนยางนะคะ สวนยางกับแปลนดีเลยค่ะเพื่อนๆจ้ะ เพราะว่า ต้องดูแลให้ดีเพราะว่ากลางค่ำกลางคืนเนาะค่ะเนาะเฮา ยางมากรีดยางมันก็สิ กันหกแน่มันก็สิยางยากลำบากอันตรายเนาะค่ะย่าน สัตว์ งูขี้เข็บมื้อนี้ฉะนั้นก็เลยพ่อบ้านเขาเจ้าก็เลยดูแลสวนยางเป็นอย่างดีเลยค่ะ สวนยางดู เกลี้ยงนะคะ แม่ติ๋มก็กรีดเองนะคะยางกรีดเองเลย กรีดเองกับพ่อบ้านกรีดสองคนค่ะ ได้เท่าใดก็เอาค่ะเฮ็ดตามที่แห้งเจ้าของเขาเฮ็ดได้เลยจ้ะ แห้งเฮ็ดได้ซ้ำใดก็เอาซ้ำนั่นแหละจ้า ก็ได้ออกหลายบ่โอ้ แต่ค่อยๆคนเด้อโอ้ย รัวรัวรัวออกน้ำข้นเนาะค่ะ ยางเนื้อยางเข้มข้นดีเลยค่ะ ยางกระขาวนวล นี่แหละค่ะการเฮ็ดยางก้อนถ้วยเนาะค่ะเนาะเฮ็ดจังซี่ล่ะเฮ็ด สวนทางอุ่นเพิ่นก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วนะคะสวน เพื่อนบ้านนะคะเพื่อนสวนยางนำกันเขาเจ้าก็หยอดเรียบร้อยแล้วค่ะเหลือแต่สวนแม่ติ๋มกำลังเฮ็ดสวนเพิ่นเพิ่นก็กำลังเฮ็ดคือกันค่ะ มื้อนี้ก็ให้เพื่อนๆชมบรรยากาศในสวนยางไปนำเด้อค่ะบรรยากาศสวนยางค่ะ เกลี้ยงสะอาดตาดีเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆจ้ะ สะอาดหูสะอาดตาดีเนาะค่ะ สวน ยางก็เป็นพืชเศรษฐกิจที่ดีค่ะระยะนี้ ราคายางดีพุ่งขึ้นอยู่เรื่อยๆเนาะค่ะตอนนี้ ถือว่า เอ่อชาวเกษตรกรก็มีความรู้สึกดีใจ ให้มาก็ได้ราคาดีสมกับที่เฮ็ด เมื่อยเนาะค่ะเนาะที่จริงมันก็เมื่อยคักอยู่เดะค่ะเฮ็ดยาง ส่วนจะได้เงินมามันก็ลำบากอยู่ดอกจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ส่วนสิได้เงินมามันบ่แม่นแนวง่ายๆกว่าจะกรีดนะคะทั้งกรีดแล้วก็สิมาหยอดน้ำกรดแล้วก็สิมาเก็บอีกค่ะหลายขั้นตอนอยู่ค่ะ แล้วก็เหนื่อยนะคะเหนื่อยแต่ว่าเหนื่อยเราก็เหนื่อยแบบมีความสุขเนาะค่ะเนาะเหนื่อยแบบมีความสุข เราทำของเรานะคะเฮ็ดของเราเองเราเป็นเจ้านายของเจ้าของ เป็นเจ้านายของเจ้าของก็เลย เอ่อ ถึงจะเหนื่อยเราก็เหนื่อยแบบมีความสุขนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะนี่คือสวนยางของแม่ติ๋มบ้านสวนนะคะเพื่อนๆจ้า บรรยากาศยามมื้อแลงก็ลมเย็นดีสบายค่ะสบายสบาย เราก็มียากันยุงนะคะเราป้องกันมาพร้อมนะคะเซฟไว้พร้อม เย็น ร่มรื่นดีค่ะ ก็ ถึงสิว่าง่ายก็บ่แม่นง่ายสิยากก็บ่แม่นยากเนาะค่ะเนาะ ผู้ลางคนก็สิว่าเออเฮ็ดง่ายๆสิว่าง่ายก็บ่ง่ายสิยากก็บ่ยากก็ก็ สิลำบากก็บ่แม่นสิบ่ลำบากก็ก็บ่แม่น เอาล่ะเนาะจ้าคลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้เนาะจ้าเพื่อนๆจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะ ผู้ใดถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้แม่ติ๋มนำแหน่เด้อจ้าขอบคุณหลายๆนะคะที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีจ้า